สวัสดีครับ สวัสดีกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องไร่เคลือบมงคลเกษตรผสมผสานนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่ในไร่ของเราเหมือนเดิมเนาะอ่าวันนี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาดูฝรั่งกิมจูนะครับผมจากคลิปที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกฝรั่งกิมจูแบบตุ้มตอนนะครับ ก็คือเราสั่งตุ้มตอนนะครับมาจากเพจ Facebook นะครับจากราชบุรีมานะจำนวนทั้งหมด ห้าสิบ กิ่งนะครับเพื่อนๆห้าสิบ กิ่งวันนั้นเราก็ทำการปลูกไปเนาะ แต่สวนแล้วเนี่ยยังไม่เคยปลูกแบบ ตุ้มตอนอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอัตราการรอดจะเป็นยังไงการดูแลมันจะเหมือน อ่ามันจะดีนะครับ เหมือนกับที่เราสั่งแบบที่เขาชำมาแล้วหรือเปล่าเนาะอ่านะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ในการปลูกฝรั่งกิมจูแบบตุ้มตอนเนาะอ่านี่คือตัวอย่างนะครับ นะครับผมนี่ก็คืออ่ากิ่งกิ่งฝรั่งนะครับที่สั่งมาวันนั้นเนี่ยก็คือเราปลูกได้ประมาณสัก เดือน เดือนกว่าๆแล้วนะครับ เราปลูกวันที่สิบเนาะ วันที่สิบมกรานะครับ นี่ก็ กุมภา มีนา นะครับ ก็ประมาณเกือบๆจะสองเดือนแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ครับผมก็คือมีการ แตกยอดใหม่นะครับ ออกมาเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกนะครับที่เราปลูกกันมานั้นนะครับ ก็มีคลิปให้ดูอยู่เนาะ ยังไงเดี๋ยวผมจะ แปะไว้ให้ท้ายคลิปนะครับผมสำหรับคลิปที่การปลูกฝรั่งแบบตุ้มตอนนะครับเพื่อน นะครับผมก็คือมีการ แตกยอดมานะครับ ซึ่งผมก็ดูแล้วนะครับเพื่อนๆนับแบบ ทุกต้นเลยนะครับ เราสั่งมาห้าสิบกิ่งก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ก็คือทั้งหมด เหลือหมดครับผมรอดหมดนะครับห้าสิบกิ่งเลยเนาะไม่มีกิ่งไหนที่จะเสียเลยครับเพื่อนๆ เนี่ยครับก็คือวันที่ผมสั่งมาเนี่ย ตุ้มตอนเนี่ยรากก็ไม่เท่าไหร่นะครับ รากก็ไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ ส่วนวิธีการปลูกของเราเนี่ยก็คือมีคลิปให้ดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้ดูนะครับ ก็คือ แบบนี้นะครับ ต้นทุนที่ผมสั่งมาตอนนั้นน่ะรวมค่าส่งแล้วก็ เก้าบาทนะครับเพื่อนๆเก้าบาทนะ ถ้าเราไปสั่งแบบไปซื้อแบบ ตามตลาดนัดที่เขาขายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ สามต้นร้อยนะครับ ต้นละสามสิบห้าบาท ต้นละสามสิบสามบาท นะครับ ก็คือเราประหยัดไปได้เยอะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เราก็เอาฟักทองนะครับมาไว้ข้างๆด้วยเพราะว่าเราก็รดน้ำประจำนะครับ ก็จะได้ไม่แบบ เสียเปล่านะครับ รดน้ำ รดน้ำที่เดียวนะครับก็จะได้ทั้งสองเลยนะครับ เนี่ยครับแตกยอดออกมา สวยงามครับผม มันก็ประมาณช่วงมันมันเป็นหน้าหนาวด้วยนะครับ ก็คือรากเขาก็น้อยด้วยแล้วก็ การเจริญเติบโตของเขาก็อาจจะจะช้าหน่อยนะครับเนี่ยก็คือสองเดือนเราก็ได้แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเกล็ดไปแล้วนะครับรอบหนึ่ง เนี่ยครับเพื่อนๆรอดหมดนะครับ ยืนยันนะครับว่าการปลูกตุ้มตอน ฝรั่งแบบตุ้มตอนเนี่ยสามารถที่จะ ปลูกได้เลยนะครับไม่ต้องไปชำนะครับก็คือดึงแหละลด ลดเรื่องของต้นทุน ในการซื้อต้นพันธุ์นะครับ จากสามสิบสามบาทเนี่ยครับสามต้นร้อยอย่างเงี้ยเราก็ ซื้อได้แค่เก้าบาทนะครับรวมค่าส่งแล้วเนาะสองก็คือประหยัดลดเวลาในการทำงานของเราด้วยนะครับ ไม่ต้องมาชำนะครับก็คือลงหลุม แค่ ครั้งเดียวเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็สามก็คือลดระยะเวลาด้วยนะครับ รากเขาเนี่ยก็คือจะ เดินเร็วนะครับเดินเร็ว นะครับ จะพาดูทั้งหมดทั้งห้าสิบต้นเนี่ยก็คง เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับเพื่อนๆ แต่ผมยืนยันได้นะครับก็คือปลูกแบบที่ผมทำเนี่ยนะครับก็คือ อัตราการรอดก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะ นะครับบริเวณเนี้ยใช่หมดเลยนะครับใช่หมดเลย เราก็เอามะเขือเปราะนะครับมา ปลูกไว้ด้านข้างเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ก็หลุมฝรั่งนั่นก็หลุมฝรั่งนะครับตรงนี้ก็เป็น มะเขือเปราะนะครับ เพราะว่าเราใส่น้ำพุ่งนะครับเนี่ยฮะ เป็นสายน้ำพุ่งก็จะพุ่งขึ้นแล้วก็ จะได้หมดเลยครับจะลดได้หมดทุกต้นเลยรวมถึงหญ้าด้วยนะครับเพื่อนๆดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ นี่นะครับ ไหมสวยงามครับ เดี๋ยวก็ นี่ก็คือเป็นผักสลัดนะครับเห็นไหมครับ ใหญ่มากนะครับ ดูผักสลัดครับเพื่อนๆโอ้แบบ สวยมากครับพร้อมทานละ <laughs> ทานไม่หมดนะครับ มัน ไม่กี่ต้นนะครับสั่งมา ยี่สิบต้นมั้ง เนี่ยเดี๋ยวไปให้ดูอีกฝั่งหนึ่งอีก แถวหนึ่งครับ เนี่ยคือสลัดนะครับ งามมากครับ นี่ก็เป็นต้นฝรั่งกิมจูที่ผมตอนเองเนาะ พวกต้นสูงๆเนี่ยครับ เป็นต้นที่ผมตอนเอง แล้วก็ปลูกแบบเดียวกันเลย นี่ก็เป็นบรอกโคลีนะครับเพื่อน ต้นใหญ่มากนะครับ อ่านะครับ ก็ดูประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆใครที่ สนใจนะครับ อยากปลูกฝรั่งกิมจูเนี่ยก็เป็นแนวทางในการที่ไปปลูกแล้วกันเนาะเพื่อนๆเนาะคงจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการปลูกฝรั่งกิมจู อาจจะปลูกไว้ทานเอง หรือว่า จะปลูกไว้เพื่อขายก็ดีนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้นะครับ ไปทำกันดูเนาะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องไร่เคลือบมงคลของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในการทำการเกษตรแบบผสมผสานอย่างนี้เนาะโอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ